เฉพาะเดือนมีนา2565ถ้ามันเอาออกได้หมดเนี่ยได้เงินแสนหมดได้นี่ไหม
กสิพุ่นแล้วคุณหมอ
คัดคุณภาพ ก่อนส่งไปมาเลเซียนะครับ สุดยอดจริงๆ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมหมอพริกครับมาเยี่ยมนะครับ สวนสมาชิกดั้งเดิมของพวกเราเลยครับ ที่เคยปลูกพริก เหลืองอินโดเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนาะปีนี้เปลี่ยนมาเป็นปลูกพริกเขียวนะครับ พันธุ์อัมพวาโกนะครับ ไปดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ มาเยี่ยมสวนในวันนี้ วันนี้วันที่20เท่าไหร่นะ26 มีนา 2565 นะครับ วันนี้มาทันตอนเก็บพริกพอดีครับวันนี้เราก็จะไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ผู้หมวดเฉลิมครับแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ผมร้อยตำรวจตรีเฉลิมศรีระบุตรครับ สังกัดสภ.นาดูน มหาสารคามครับ
ครับ ปีนี้เป็นปลูกพริกเขียวครั้งแรก ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกปลูกพริกเขียว
ครับ
ผลผลิตตามนี้เลย
ผลิตตามนี้
แปลงนี้ประมาณ
แปลงนี้ประมาณ 4,000 กว่าต้น
4,000 กว่าต้น 4,000 กว่าต้นโอ้เยอะเหมือนกันเนาะ 4,000 กว่าต้น แล้วมีอีกแปลงหนึ่ง
อีกแปลงหนึ่งประมาณ
8,000
8,000 ถึง 9,000 แหละ
หมื่นกว่าต้นเนาะ
ครับรวมแล้วตกประมาณหมื่นกว่าต้น
หมื่นกว่าต้น แล้วปีนี้ปลูกประมาณ60 วัน
ปลูก60 วันนะครับ
60 วันเก็บขายโดยประมาณนะคร่าวๆคร่าวๆ60 วัน นะครับ ผลผลิตเป็นไงครับ
ผลผลิตก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปุ๋ยยา ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
ของ
สูตรเดิม
สูตรเดิม
สูตรเดิม <laughs> สูตรเดิมใช้ตั้งแต่ตอนปลูกพริก
ใช้ตั้งแต่
ปลูกพริกเหลืองอินโด
เหลืองอินโด
มาถึงพริกแดงแล้วก็พริกนี้อีก นะครับ
ถือว่าให้ผลผลิตดีมาก
มารอบนี้ในความเป็นมืออาชีพนี่โอ้เป็น เรียกเซียนพริกแล้วครับ <laughs> เซียนพริกมีต้นไม้ใหญ่
ๆมีต้นหน่วยใหญ่ครับ
ๆหน่วยใหญ่ๆนะครับเนาะ แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนด้วยเนาะ
ครับสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนได้มีงานทำ
คนที่จะปลูกด้วยโอเคไหม <laughs> มาเลย
มาเลยครับคนที่จะปลูกด้วยให้คำแนะนำ
มาหา
ทีม
พี่หมวดเลยเนาะ
หมอพริก
เข้าทีมหมอพริกด้วย
ถ้าทำตาม
ช่วงนี้เนี่ยมาเยี่ยมสวนพี่หมวดได้เลยได้เห็นของจริงเลยช่วงนี้
ของจริง
แต่ทำนานี่มาอาจจะไม่เห็นว่าอาจจะรื้อทิ้งแล้ว <laughs> อาจจะรื้อทำนาเนาะแต่ช่วงนี้มาดูยังเห็นอยู่
ครับทำนาอาจจะรื้อทิ้ง
นะครับมาเลยนะครับ
สวนพริกนี่รายได้ดีกว่าทำนาครับ
รายได้ดีกว่า
ทำได้ดีกว่า เราลงทุนก็เท่าๆกันนั่นแหละ
ลงทุนประมาณทำนาเนาะ
เผลอๆน้อยกว่าทำนาอีก
แต่มัน
แต่ผลผลิตให้ค่าตอบแทนนี่ดีกว่าทำนาอีก
ผลตอบแทนที่เห็นตอนคุยกันตะกี้เนาะบอกว่าได้ถ้าไปรอบนี้ด้วยเนี่ย น่าจะถึงแสน ไม่บ่ถึงกันหน่อย
ครับ
<laughs> ไม่ถึงก็เหลือน้อย
ไม่ถึงก็เหลือน้อยแล้วครับ
อาจจะถึงแสนว่ารอบนึงก็ตกไปเท่าไหร่วะ40,000กว่าเนาะ
ครับประมาณ
40,000กว่าโอเคเลย
40,000 กว่า
โอ้ถ้าเกิด
กว่าจะโละก็ตกไปประมาณสัก
พูด
เท่าไหร่คุณหมอ
โอ้เป็นเอาพูดง่ายๆเดือนละแสนเอาไป เดือนละแสน
<laughs>
คิดเล่นๆเนาะ
คร่าวๆเล่นๆน่าจะ10
คร่าวๆเล่นๆแบบว่า
ตันเนาะ
10 ตัน
เอาไม่ต้องถึงพวกนี้ตัวเงินหรอกประมาณ10 ตัน
ประมาณ10 ตัน แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
นะครับ
อาจจะตกหรือสูงกับบรู
ราคาตั้งตาม <laughs>
นะเฉพาะเดือนมีนา2565ถ้ามันเอาออกได้เมื่อนี่นะได้เงินแสนหมดได้นี่ไหม
ราคาตาม กสิพุ่นแล้วคุณหมอ
เออ
คันฝนบ่ตกก่อนน่ะ
พริกหมายถึงเฉพาะเดือนมีนาอีกบ่กี่
ครับ
จ้า
มื้อมันสิหมดเดือนนี่ไหม
แม่น
<laughs>
ถ้าเร่งออกเก็บออกได้ก็ถือว่าได้
มันอยู่ที่คนงานเฮานำ
จ้าอยู่ที่คนงาน
คนงานคันฝนบ่ตกเราก็เร่งเก็บสินค้าออกได้
โอ้หมื่นต้นได้เงินแสนมันก็บ่แม่นน้อยเนาะ
ครับ
จ้า
พื้นที่
ก็สมเมื่อยอยู่
สมเมื่อย
สมเมื่อยสมนั่นได้
ง่ายแบบนี้ง่ายดี
คันเรารักษาโรคได้มันก็เก็บได้4
ง่าย
เดือนหมดแล้วครับ
ครับเอาผมสังเกตเบิ่งอันซุ่มปลูกพร้อมกันกับของพี่หมวดเหลิมเนาะความสำเร็จบ่คือกันเด้ตามที่ไปเบิ่งมาเนี่ย
4 เดือนเราได้ ครับ
จ้า
อันนี้ถือว่าสำเร็จโอเคเลยเคล็ดลับอีหยังที่เฮ็ดให้มันแตกต่างกับข้าเจ้าเอา
เคล็ดลับ
บอกหมู่กันนะหมู่ปลูกคือกันกับเจ้านี่แหละมันบ่ได้จังซี่
เคล็ดลับ ของเราก็หนึ่งก่อนสิได้มาฮอดจุดนี้เนี่ยมันก็ต้องเข้าไปเรียนรู้นำของอยู่ในไร่ก่อนล่ะครับนี่เข้าไปในของ
ของที่หมอพี่กันนะ
ที่หมอมพี
ที่หมอพริกของคุณหมอเนี่ยอยู่ในไร่นี่เพื่อที่
ตั้งแต่ปลูกครั้งแรกกันวะ
ศึกษา ตั้งแต่ปลูกครั้งแรกศึกษาจน
ครั้งแรก
ครั้งแรกจนป่านนี้ล่ะ
แตกฉาน แตกฉาน
เออ
จั่งค่อยสิมาปลูกคันเราบ่รู้เครื่องๆกลางๆลงทุนไปแล้วเกิดเป็นโรคเป็นภัยมาก็ท้อเด้บัดนี้
เอาบ่อยู่นะ
<laughs> เอาบ่อยู่
อ๋อหรือว่าจะถามอันนี้มีประกันราคาไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีขึ้นคือก็ซื้อขึ้น
แต่ถ้าขึ้นก็ขึ้นเลย
เวลาตลาดลงก็ซื้อลง
ซื้อลง
มันข้อดีที่แตกต่างกับที่ผู้หมวดเคยปลูกพริกแดงแล้วปีที่แล้วปลูกพริกแดงขาย
ครับ ปลูกพริกแดงขาย
คือได้เงินเป็นก้อนนั่นบ่
ครับ
เป็นกอบเป็นกำ
ตรงนี้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่พริกแดงเราได้มาเรื่อยๆแต่เราไม่ค่อยมีเงินเก็บหรอก <laughs> ครับใส่ไปเน่า
เออมันไปใส่ไปน้ำ แต่อันนี้มีเป็นก้อนปุ๊บได้เก็บรู้ว่าเป็นเงินเลยเนาะ
ครับผม เก็บเป็นเงินเงินเข้าเป็นก้อนขายเป็นครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็
เป็นรอบๆเป็นรอบๆผู้หมวดปกติทำนาเดือนไหนครับปกติเลย
ครับรอบหนึ่งก็หลายหมื่น ทำนาก็เดือนไม่ใช่มิถุนาเหรอครับ
มิถุนาโอ้ก็อีกหลายเดือนเลยกว่าจะได้รื้อ
มิถุนา อีกหลายเดือนทุกวันนี้ ฝนฟ้ามัน
ไม่โอเค
ไม่โอเคอยู่แล้ว
ถ้ามิถุนาก็จะเป็น
ครับ
เจ็บเดือนนี้เดือนแรกนะถ้าก็เมษา2พฤษภามิถุนา
ประมาณ 3 เดือน
เอา
4 เดือนแล้วครับ
อีกได้อีกประมาณ3 เดือน
ครับประมาณ 3เดือน
กว่าจะรื้อทิ้งนะครับดังนั้นใครจะมาดูเนาะใครจะมาดูสวนพริกท่านผู้หมวดเฉลิมศิลบุตรเนาะอยู่ที่บ้านอะไรนะ
บ้านหนองนู
บ้านหนองโงทับม้าตำบล หนองคูป่ะ
ตำบลหนองคูอำเภอนาดูน
หนองคู อำเภอนาดูน
จังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคามตามเบอร์ท้ายคลิปเลย
ครับตามเบอร์ไทย
นะครับโทรมาหาก่อนครับมาดูมาศึกษาอะไรได้ หรืออยากจะเข้าร่วมทีมกับผู้หมวดก็มาได้เลย
ครับ
หรืออยากจะศึกษาความรู้ก็สมัครเข้ามาก่อน เนาะสมัครเข้ามาทีมผู้หมวดก่อน
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปศึกษาใน
เข้าไปศึกษาของในกลุ่มของหมอพริก
กลุ่ม ครับมีแอปให้ใช้ฟรีด้วย
ครับ
แอปพลิเคชันใช้ฟรีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้หมวดมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
ครับ